ถึงนะครับคำม่วงนะครับบ้านโพนคำม่วงนะครับ ก็มาถึงคันที่2นะครับสำหรับรอบนี้นะครับผม เป็นยันมานะครับ51แรงแมนยูพี่น้องเด้อนะครับเป็น อยู่ที่บ้านโพนคำม่วงนะครับผม อำเภอคำม่วงนะพี่น้องเด้ออยู่ในตัวตลาดเลยนะครับตัวนี้ ถนน ตัวหน้าผมก็สิไปนะวังสามหมอนะครับผมวังสามหมอ ไปเอียงใดอีกอะ ไปได้หลายทางครับไปสีธงสีธาตุได้เบิดนะครับ ทางผมก็สิไปสามชัยแล้วก็ไปสาสขัน คราวนี้ละจอดนี่แหละ จอดนี้นะ ครับมันติดกลางตลาดเลยพี่น้องสามแยกนะครับ สามแยกไอ เสาหลักเมืองของคำม่วงนะพี่น้อง นะครับเนี่ยบ้านเราอยู่นี่แม่มแพรว่านะครับแล้วก็ที่เป็นศรีสวัสดิ์นะครับ ไปทางพี่ก็ที่ไป ไอ้ วังสามหมอก็ได้นะครับผม ในบ้านเราอยู่ในกลางตลาดเลยนะครับ คันนั้นบ่จอดพุ่นต่อ จอดพุ่นเลยตัว เป็น แมนยูนะครับของบ้าน นี่แหละอยู่ในคำม่วงเลยนะครับพี่น้อง หาปองเขาอยู่ครับมันแคบ ก็เอามา ทั้งสอง คันเลยทั้งปีอัพทั้งรถตู้นะพี่น้องเด้อตัวนี้ เครื่องมืออยู่รถตู้เห็นปะ อยู่ไสต่อ เอากะคันเบิ่งเอาตัวเนาะกว้างคือแคบนี่ อันนี้กว้างเด้อนี่ เออ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเอาสีอะไรวะ สีแดงติ ยันมาสีแดงเบิดนะครับตัวนี้ ยันมาแมนยูพี่น้องเด้อ คันไหนคันนั้นบ่ เมื่อเท้าออกได้ก็ดีแล้ว พี่น้อง อยู่บ้านโพนคำม่วงอยู่ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อตรงข้ามกับศรีสวัสดิ์นะครับ FC อู่ไพฑูรย์มาเบิ่งได้ครับบ้านเราที่ตรงข้ามกับนี่ครับแม่มแพรวาเลยนะครับหม่ำแพรวาเลยนะครับ ตัวนี้ กับศรีสวัสดิ์นะครับนี่ รถเราที่จอดไว้หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อถ้ามานะครับผมนี่ตัวนี้ ครับก็เรียบร้อยนะพี่น้องใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับเคนยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่คำม่วงนะครับบ้านโพนคำม่วงนะครับ เนี่ยจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแล้วครับท่านเสร็จจากนี้เขาก็จะไปสหัสขันธ์ต่อเลยนะครับเป็น50แรงนะครับ50แรง สีไหนพวกพี่น้องสีเขียวสีน้ำเงินผมจำไม่ได้นะครับ นี่ พอแล้วเสียดายนะครับเราไม่ได้เรียกสีเอาเองลูกสาวเป็นคนสั่งให้นะครับตัวนี้ เราอยากได้สีเขียวสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ เป็นฟอร์ดแมนยูนะครับผม แมนยูถ้าผู้ใดมีรุ่นนี้นะครับเพราะก็ติดได้พี่น้องเด้อ แมนยูนะครับ51แรงนะครับ จังหวะดึงใกล้มือนะครับ สายไฟ นะครับหัวอัตราบีมีอยู่8หม่องนะพี่น้องเด้อนะครับติดสติกเกอร์งามๆใหม่เบิดเลยนะครับ นะครับโอ้ผู้ใดเห็นกับฟองน้ำรุ่นใหม่เยอะ กระบอกไปดันกับใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ งามๆนะ เฮ็ดให้พี่น้องเขาได้เบิดแล้วครับพี่น้อง ยกกระสูงนะครับ ตัวนี้ครับมีให้นะครับขาค้ำ แลบลายให้เบิดเลยนะครับผม ตัวนี้ใกล้มือพ่อขึ้นไปนั่งเบิ่งดูทำทานั่งดู
โอ้ย
ไป
นั่งให้หยัง
ไปดู นี่ครับยิ่งยิ่งถึงใจบ่
ครับผม
ดับเครื่องดับเครื่อง
ครับผม
เว้ากันบ่ได้ยิน
โอ้
เป็นไหนพ่อ
ได้การ
คือบ่
เอาจังซี่เลยดิ
จักโป้นั่น
ครับผม
สอง
สอง
ไปเห็นน้องผู้ใดไปเห็นน้องผู้ใด
ฮะ
ไปเห็นน้องผู้ใดก็ที่แลนไปสั่ง
ครับผมขอตาสัก
เห็นที่แรกแลนน้ำก้นเขาเตะได้ยินข่าวว่า
ได้ยินว่ามันเบิ่งมันหมอก
เออแลนน้ำก้นเลย
ครับผม
ไปขอเบอร์โทรเขาอยู่เฮียนเลยเขาให้ว่าที่นี่
ครับผม ไอ้ตัวนั้นมันติดอยู่นี่เลย
โอ้ก็เลยลักเอาเลย
ครับผม
<laughs> ลักเอาเบอร์โทรเลยครับพี่นะพอเราเห็นอยู่แถวแถวสามใช้เด้อเนาะคือคำม่วง
สามใช่ครับ
ครับหาทิพแรงสีเขียวนั่นบ่
ครับผม
นั่นแหละพอแล้วแลนไปขอเบอร์โทรเลยนะครับ
อันนั้นมันสีเขียว
สีเขียวในใจเนี่ยอยากได้สีใดที่ใดก็
สีเขียวครับ
อยากได้สีเขียว
แต่ว่า
คือได้สีแดง
ลูกสาวสั่งเนาะ
ลูกสาวสั่ง
เขาไปโทรศัพท์บ่เป็น
เออเล่นลูกสาวเป็นคนสั่งให้ได้พี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ลูกสาวเราเป็นคนสั่งให้นะครับผมโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันคันที่3เลยนะมื้อนี้ว่าที่ไหนมันได้หาเครื่องนะพี่น้องเด้อนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าหาเครื่องจักติด แต่ว่าที่แน่ๆนะที่เครื่องได้นะครับอาจจะได้ไต้ไฟนะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันต้องไปวานอนนิวาสคันที่6ต่ออีกนะครับ ฝากติดตามนะพี่น้องช่องอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผม ครับลูกข้าวเหนียวบรรณากับมีนะครับหรืออู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับหรือว่าโทรสอบถามก็ได้แต่ว่าผมอยากแนะนำพี่น้องโทรสั่งผมต้องเป็นเดือนหรือ2 เดือนขึ้นนะครับเด้อ นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมโอเคนะครับ